ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ทุกคนคะงานยุ่งจึงไม่ค่อยมีเวลาแต่จะพยายามฝึกภาษาไทยทีละน้อยทีละน้อยคอยติดตามนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ่าอ่า Oh my god สวัสดีอ่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณอ่ะทุกคนฉันรู้สึกขอบคุณสั่งมือทุกคนฉันรู้สึกขอบคุณสั่งมืออืม thank you ขอบคุณอ่ะทุกคนฉันรู้สึกขอบคุณสั่งมืออ่ะทุกคนขอบคุณขอบโอ้โอ้โอ้뭐야 우와 잠깐만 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 มีความสุข Oh my god มีความสุขดีใจขอบคุณค่ะชาลังชาลาคุณ Oh my god who are you Who are you เอ็กซ์สารวัตร X สารวัตรขอบคุณค่ะอืมฉันฉันฉันมีความสุขขอบคุณค่ะขอบคุณสารกมัน พี เค 어 Oh my god. Okay. Okay, พี เค พี เค Okay, พี เค พี เค 음, 오케이, พี เค 음, 음. Oh my god. <laughs> 음. 음, 또 맘미, 나나나나 맘미, 나, 또 맘미, 나나나나 맘미. Oh my god. 요상, 요상, 아, oh my god. ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ